ไปที่จังหวัดเชียงรายกันต่อเลยค่ะ อากาศดีเช่นกันนะคะ อากาศที่ดอยสะโง้จังหวัดเชียงรายเริ่มหนาวเย็นค่ะ อุณหภูมิวัดได้ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ด้านผู้ประกอบการก็เผยปีนี้พร้อมรับนักท่องเที่ยว ขณะที่ยอดจองห้องพักเข้ามากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริ บรรยากาศที่จุดชมวิวดอยสะโง้จุดเช็คอินชมวิวทะเลหมอกยอดนิยม ย่านสามเหลี่ยมทองคำในพื้นที่ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย พบว่าช่วงเช้ามีสภาพอากาศที่เย็นสบาย มีทะเลหมอกจางๆค่ะ อุณหภูมิวัดได้ต่ำสุดประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส พื้นที่โดยรอบมีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับตกแต่งพื้นที่เอาไว้อย่างสวยงาม เพื่ออวดสายตาผู้มาเยือน และก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในปีนี้ค่ะ
นายพิษพงษ์สโงผู้ประกอบการร้านอาหารที่พักบนจุดชมวิวดอยสะโง้ค่ะได้บอกว่าปีนี้เชื่อว่าอากาศจะหนาวเร็วเข้าสู่ฤดูหนาววันแรกอากาศค่ะก็เย็นประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสแล้วโดยดอยสะโง้ค่ะมีความพร้อมมากกว่าทุกปีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวมีการปลูกดอกเก๊กฮวยและดอกไม้ประดับตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงามภาพรวมในปีนี้ค่ะคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนดอยสะโง้มากขึ้นตอนนี้ค่ะก็เริ่มมียอดจองที่พักเข้ามา ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะอืมช่วงไฮซีซั่นภาค